สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็ <laughs> มาอยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้สิ่งที่ผมจะ challenge กับตัวเองก็คือการโมลินั่นเองนะครับมาดูกันซิว่าวันนี้เราจะโมลิได้ทั้งหมดกี่คนนะฮะหวังว่าคงจะได้สักคนหนึ่งนะเซตที่ผมใช้นะครับเป็นเซตแห่งความเร็วนะครับก็คือจะมีตัวแบบวิ่งเร็วเวลาหายตัวนะครับแล้วก็ปรากฏตัวเร็ว แล้ว perk ก็จะมี No One มีหมาป่านะครับมีองศาในการมองเนี่ยผมรัก perk นี้ที่สุดเลยเพราะมันจะทำให้เหมือนเราวิ่งเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มองแบบ survival ได้ง่ายขึ้นด้านสุดท้ายก็คือคำสาปความพินาศนะครับนั่นก็คือเวลาเขาซ่อมแล้วเขาปล่อยมันจะทำลายตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟถ้าเกิดผมพูดอะไรงงๆก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันประมาณ 2:00 นแล้ว <laughs> มาเล่นยามดึกนะครับตอนนี้ 2:00 นแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดื่มน้ำซะหน่อยนะครับ ด่านนี้ มองเห็นได้ง่าย ไป ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้นะฮะ ทำไมมันรู้สึกแบบก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ แต่โทเทมเราอยู่ตรงนี้นะครับเราเลยต้องมาดูตรงจุดนี้เป็นจุดแรก เดี๋ยวเผื่อมีใครเขาเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะซวยนะฮะ โทเทมยิ่งอยู่แบบ เห็นง่ายด้วย พ่อหนุ่มไฟฉาย นายเข้าบ้านงั้นหรอ นายออกไปแล้ว ไม่เป็นไรครับเรายังมีคำสาป พังได้อยู่เมื่อกี้เขาหันมามองนะครับเขาจะเล่นไม้ตรงนี้ มาตามติดละ ชึบ หลอกไม่ได้นะฮะ คนนี้น่าจะเก่งน่าดูเลยเพราะว่าเขามีไม้เอ้ยเขามีไฟฉาย อุ้ยนานด้วย ไฟฉายอย่างดีนะเราน่ะ เขาเล่นไม้ไปแล้วนะฮะ มา ฟังเสียงไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังไม่เจ็บ ผมจะตามตัวเนี้ยจนกว่า เขาจะ อุ้ยไม่ถึงได้ไง ตัวนี้จุกเก่งนะครับเราไม่ควรจะยุ่งกับเขานาน ผมว่าผมเปลี่ยนเป้าหมาย จุกเก่งเกิน น่าจะมีเครื่องที่ใกล้เสร็จละเสร็จไปแล้วจริงๆด้วยนะฮะ เล่นยากแล้วผมเจอแรงหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย เหมือนจะเจอเป็นพวกแรงหนึ่งทั้งกวนอีกแล้วนะฮะ ขอหนึ่งแผล ไป คนนี้ก็มีไฟฉายนะครับ ตานี้เหมือนผมจะโดนบูลลี่ด้วยไฟฉาย อย่างมาก ไปหนึ่งก่อน นายนะ ที่เล่นเป็นเดวิดสินะ ตอนนี้คำสาปโทเทมผมโดนทำลายไปแล้วนะครับ ทำไมผมรู้สึกว่ามันวิ่งช้าลงนะ skill หนอนพระเจ้าของเรา เป็นอุปกรณ์นะครับ ปกติผมว่ามันจะ ที่ อะไรอะไรอะไร จุกบ้าน มา เมื่อกี้ผมเหมือนเน็ตผมจะกระตุกเล็กน้อยนะฮะ เข้าบ้านไปละ เฮ้ย ไม่ถึงได้อย่างไร แล้วเครื่องนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ตี้นี้บอกได้เลยว่า เขาค่อนข้างที่จะโหด โหดกันยกแก๊งแหละ แต่ผมสามารถตามทันได้นะฮะ โอ้โห มีการ หลบแบบดิจิตอล <laughs> ผมเอาคำพูดนี้มาจากไหน วางวางวาง คุณเล่นอย่างนี้ ผมก็เล่นอย่างนั้นได้ ผมว่ารอได้ สาย Family นะฮะ แล้วก็เป็นสายที่ รอช่วยเพื่อนเลยแหละ หนึ่งแผล หิวแล้วยัง เฮ้ย ตานี้เขา ผมต้องโมลีให้ได้สักคนอ่ะ ผมบอกเลย โอเคมา ฉายมา ขึ้นข้างบน ไฟฉายอย่างแรงอ่ะคนเนี้ย แรงน่าจะสูงน่าดูนะฮะคนนี้ เป็นคนที่จุกเก่งมาก รีบเอาไป เฮ้ยผมว่าผมเจอของจริงแล้วแหละตาเนี้ย ผมแขวนเดวิดไปหนึ่งคนนะฮะ อย่างน้อย ก็นายนี่แหละ ตานี้เขากะมาจุกเต็มที่นะฮะผมก็กะจะมา โมลิเต็มที่เหมือนกันมา เขาสองเครื่องแล้วบอกได้เลยว่าเร็วมาก เดวิดตั้งใจล่อนะฮะ อย่างน้อยถ้าเกิดสมมุติว่าผมโมลิเดวิดได้ตัวหนึ่งผมพอใจละ ถ้าเกิดเขาซ่อมเครื่องเสร็จนะ มาสิมาสิ เฮ้ยผมเสียโอกาสที่ดีไปแล้ว ไฟฉายเขาไม่โหดนะวันนี้ แล้วผมไม่ได้เอาแบบเห็นออร่าเครื่องมาด้วยไง วิ่งฉีกไปละโดดลงไปละ ตอนนี้ผมรอโมลิเลยดีกว่า ผมไม่สนละตานี้ผมบอกได้เลยว่าเดือดมาก ผมเนี่ยแหละเดือด แล้วเดี๋ยวพวกนายจะรู้ว่าผมมีโมเละ ตามแต่เดวิดนะฮะ หลอกไฟ เฮ้ย โอเคได้หนึ่ง แต่น่าจะรู้ ต้องฆ่าด้วย โมริถึงแม้จะตัวเดียวก็ตาม คนนี้เป็นคนเดียวนะครับที่เราแขวนได้ในเกมนี้นะบอกได้เลยว่าเกมนี้ร้อนรนมากๆ แต่ละอันนี่อยู่อย่างไกลเลยนะฮะ ผมไม่คิดว่าเครื่องนู้นจะมีคนซ่อมอ่ะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับคนคนนี้ ไม่มี กลับไปเลยแล้วกัน เขาเหลือ1เครื่องนะครับตอนนี้ หลังจากที่เขาแบบ Family มาตั้งนานนะ กระโดดไป คนนั้นจุกเก่งนะครับ ปล่อยเขาไป เดี๋ยวผมไปไล่เครื่องนั้นเลย แทบจะนิ่งแล้วนะเครื่องนี้ เฮ้ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนไม่ใช่เหรอ พวกนี้ก็จุกอย่างเก่งเลยนะฮะ เขาตั้งใจนะฮะ หลอกล่อคนเนี้ย ผมรู้ว่าเขาตั้งใจให้หลอก แต่ผมอยากจะฝากแผลไว้สักแผลหนึ่ง ให้เขาชื่นใจ ตรงนี้เพื่อนเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปหนึ่งแผล ให้ชื่นใจ หลอกไฟ โดดออกไปละ แต้มไล่ล่าผมสูงสุดแล้วนะครับ เขามีการชำเลืองมองอย่างเล็กน้อย ผมหลอกไฟไปหนึ่งที หลอกไฟอีกหนึ่งที เขาไม่หลงกลนะฮะ เขาไม่อยู่ตรงนี้ด้วย หลุดแล้ว เฮ้ย เขามีท่อนะฮะ เขามีกุญแจ มาครับ เขาอาจจะเปิดประตูจน 99 แล้วก็ได้นะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เหลือ1คนอ่ะที่เจ็บอยู่นะฮะ เขาไงเขาต้องมาเปิดประตูแน่นอน เพราะไม่งั้นเขาไม่รอดนะฮะ เพราะว่าเราปิดไปละ ช่องทางนั้น ตานี้เอาโมลิมาแทบจะศูนย์เปล่าเลยนะ ได้ไปแค่อันเดียว ผมรอก็ได้ ผมรอจนเวลาหมดก็ได้ ตานี้บอกเลยว่า เร่าร้อนนะครับ เฮ้ย คนนี้ป่ะที่จุกเก่งๆอ่ะ คนนี้เปล่า คนนี้ใช่หรือเปล่าที่จุกเก่งๆอ่ะ คนนี้นะครับ เสื้อลายไฟ เขาดิ้นได้เขาจะเจอโมลินะฮะ โอเค เอาโมลิมารู้สึกไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ ตานี้เจอคนโหดนะครับ บอกจริงๆเลยว่า เขาเล่นโหดมากอะ มา GG ซะหน่อยนะฮะ อุ้ย ไม่เสียอันดับนะฮะ แรงผมลดเพราะว่าผมไปเล่นตัว กดเฟสนะครับ โอ้ เจอแต่พวกแรงแดงอีกแล้ว แต่คนนี้เขาไฟฉายโหดจริงนะเนี่ย ไฟฉายม่วงนะครับ ของม่วงมาด้วย แต่ผมเอาโมลีมาแบบเสียเปล่าเลย